เรานะครับจะร่วมกันเกาะติดไปที่เวียดนามนะครับ เราจะเข้าไปเปิดเรื่องของสภาพความเป็นอยู่สังคมวัฒนธรรม เศรษฐกิจการเงินแล้วก็การลงทุนนะครับ
เวียดนามยังมีโอกาส สำหรับนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี ทุกท่าน ผมยินดีที่ให้คำปรึกษาและเป็นพี่เลี้ยงพาท่านเข้าไปสัมผัสบุกกับตลาดเวียดนาม
พบกันได้เร็วๆนี้ครับ
สำหรับคุณผู้ชม นักธุรกิจ เอส เอ็ม อี หรือนักลงทุน และนักธุรกิจที่สนใจและอยากขอข้อมูลด้านการค้าการลงทุน ในการรู้จักประเทศนี้ให้ดียิ่งขึ้น หรือกำลังมองหาลู่ทางเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนาม คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลไปได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ถึง สาม หรือ ศูนย์ แปด หก แปด หก หก สอง สอง หก หก และ ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ ห้า สอง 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 หก
ทุกอย่างมีโอกาสนะครับ แล้วก็ความท้าทายต่างๆเหล่านั้นรอคุณอยู่ใน CEO Talk ครับ